สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ Thailand Back เที่ยวสุดขีดครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับอำเภอเมืองนะครับผมตัวเมืองฉะเชิงเทราก็อยู่ในช่วงของชิลๆที่แปดริ้วครับกลับมาชิลกันอีกรอบนึงนะครับครั้งที่แล้วนี่ ไปแปดริ้วได้ถึงแปดคลิปเลยนะอันนี้แปดริ้วได้คลิปเดียวคือคลิปนี้แหละครับก็คือเราจะรีวิวหน้าห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ อ่าฉะเชิงเทรานะครับเขาเปลี่ยนโฉมนะครับเพราะของเดิมเขาจะเป็นตึกสีฟ้าๆรอบนี้เปลี่ยนใหม่ครับเป็นตึกขาวๆใสๆนะครับเปลี่ยนสีน่าจะสวยนะผมว่าแต่ผมคงอาจจะอยู่ไม่ถึงนะครับยังไงอาจจะไม่อยู่อยู่ไม่ถึงอาจจะต้องกลับก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็กลัวรถหมดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามาจากกรุงเทพเนาะเดินทางไปกรุงเทพก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวรอจังหวะครับเดี๋ยวให้รถไปก่อน อ่าข้ามมาเลยครับอันนี้ มานี่ครับจะมีจุดบริการรถสำล้อ นะครับก็สมมุติว่าถ้า คนไหน นะครับผมอยากใช้บริการหรือว่ามาเที่ยวฉะเชิงเทราแล้วแบบอยากลองนั่งสำล้อดูก็ตรงนี้นะครับเขาก็มีสำล้อให้ใช้บริการ นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับมีจอห์นวิกสี่ <laughs> คีนูรีฟ <laughs> โอ้แรงกว่านรก speed แล้ว speed เร็วกว่านรก โอ้เยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นฟู้ดพาร์ค นะครับธนาคารกรุงไทย นะครับ ซี ซี ดับเบิล โอ แบงก์กรุงเทพนะครับ ซี พี เอส แชป หรือว่าเป็นธนาคารไทยพาณิชย์หรือ แอล วาย เอ็น แล้วก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ยูนิโคลนะครับแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยรวมถึงธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับหรือว่า ที ที บี นั่นเองนะครับแล้วก็มีสตาร์บัคด้วยนั่นหมายถึงว่าใครมาทำธุระที่ฉะเชิงเทรากลับบ้านที่ฉะเชิงเทรานะครับทำอะไรก็แล้วแต่คุณมีสตาร์บัคครับตอนนี้ คือคือพูดง่ายๆมีทางเลือกแน่ๆแล้วก็มีน้องบาร์บีคอน สวัสดีครับผมคือบาร์บีคอนครับอ่าโอเคนี่บาร์บีคอนอยู่หน้าห้างด้วยนะครับเพราะว่าข้างในนี้จะมีบาร์บีคิวบาซ่านะ นั่นหมายถึงว่าใครอยากมารับประทานก็ได้เลยนะครับบาร์บีคิวบาซ่าจัดไปนะครับร้านนี้บาร์รี่ปั่นเจ้มจนมาก นะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้เป็นฝั่งนี้บ้างครับ นี่สวยไหมครับเขาทำใหม่มาสวยมากเลยนะ โรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็มี Power Buy นะครับ แล้วก็ Top Super Sport บี ทู เอส นะครับ แล้วก็ Office Mate รวมถึง Food Park Food Park ก็ไปแล้วนี่เมื่อกี้ <laughs> จะจะอธิบายซ้ำทำไมนี่ Welcome นะครับ มาฉะเชิงเทรารอบนี้ไม่เสียเที่ยวครับ ถ้าเป็นเมื่อหกเดือนก่อนนะ ผมว่ายังไม่ได้เพราะว่าเขาได้ยังปรับปรุงอยู่ยังไม่เสร็จดีแต่ตอนนี้เลยมาหกเดือนแล้ว ครึ่งปีเขาให้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยก็แต่ว่าคุณสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้ตามปกตินะครับรวมถึงร้านอาหารที่นี่ก็มีมากมายเผื่อใครเดินทางมานะครับก็มี เค เอฟ ซี นะครับร้านอาหารญี่ปุ่นฟูจิหรือว่าซูกิชิสไตล์เกาหลีก็มีนะครับแล้วก็มีโกโก้อิชิบันยะ เอส แอนด์ พี หนึ่งสามสี่สี่ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ชื่อว่าเซนก็มี อากะก็มี นะครับที่แปลว่าสีแดง แล้วก็ เอ็ม เค Restaurant รวมถึงพิซซ่าคอมพานีแล้วก็ The Pizza Company นะครับ แล้วก็ซานตาเฟ่สเต็กอ่าเขาเรียกว่าเต็มอิ่มขนาดนี้จัดไปเลยครับที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทราครับทั้งหมดนี้ก็คือ ชิลๆที่แปดริ้วมาชิลกันตรงนี้ครับฝนใกล้จะตกแล้ว ครึ้มมากๆนะวันนี้ แต่ก็ดีครับไม่มีแดดดีนะเดินทางสะดวกสบาย นะครับยังไงก็ลองมาใช้บริการกันดูได้สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ต้องคงต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ชิลๆที่แปดริ้วสวัสดีครับ